สวัสดีค่ะ พบกับข่าวเด่นประจำสัปดาห์ สำนักพัฒนาแหล่งน้ำขนาดใหญ่ กรมชลประทาน ระหว่างวันที่ ยี่สิบห้า เมษายน ถึงวันที่ หนึ่ง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า คณะกรรมการตรวจการจ้าง พร้อมด้วยที่ปรึกษาควบคุมงาน ลงพื้นที่ติดตามความก้าวหน้า โครงการเพิ่มปริมาณน้ำในอ่างเก็บน้ำเขื่อนแม่กวงอุดมธารา จังหวัดเชียงใหม่ วันที่ ยี่สิบห้า ถึง ยี่สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า คณะกรรมการตรวจการจ้าง พร้อมด้วยที่ปรึกษาควบคุมงาน ลงพื้นที่ติดตามความก้าวหน้า และประชุมตรวจรับงานจ้างก่อสร้าง อุโมงค์ส่งน้ำช่วงแม่แตง แม่งัด แม่กวง ทั้งสามสัญญา โครงการเพิ่มปริมาณน้ำในอ่างเก็บน้ำเขื่อนแม่กวงอุดมธารา จังหวัดเชียงใหม่ ณ ห้องประชุมสำนักงานก่อสร้างชลประทานขนาดใหญ่ที่หนึ่ง ตำบลสันโป่ง อำเภอแม่ริม จังหวัดเชียงใหม่ สำนักงานก่อสร้างชลประทานขนาดใหญ่ที่ หก ถ่ายทอดความรู้งานก่อสร้างปรับปรุงเพิ่มประสิทธิภาพ การบริหารจัดการน้ำฝายยางจันทบุรี ตำบลท่าช้าง อำเภอเมืองจันทบุรี วันที่ ยี่สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายปกครองสุดใจนาค ผู้อำนวยการสำนักงานก่อสร้างชลประทานขนาดใหญ่ที่ หก ได้มอบหมายให้นายชนะเดชทิติ หัวหน้าฝ่ายวิศวกรรม สำนักงานก่อสร้างชลประทานขนาดใหญ่ที่ หก เป็นประธานการเปิดการถ่ายทอดความรู้ งานจ้างก่อสร้างปรับปรุงเพิ่มประสิทธิภาพ การบริหารจัดการน้ำฝายยางจันทบุรี ตำบลท่าช้าง อำเภอเมืองจันทบุรี โดยมีนายเกียงศักดิ์พุ่มนาค ผู้อำนวยการส่วนบริหารจัดการน้ำและบำรุงรักษา และนายวุฒิชัยนรสิงห์ ผู้อำนวยการโครงการชลประทานจังหวัดจันทบุรี ได้ให้เกียรติเข้ารับฟังการถ่ายทอดความรู้ การบริหารจัดการน้ำฝายยางจันทบุรี ณ ห้องประชุมโรงแรม เค พี แกรนด์ จันทบุรี สำนักงานก่อสร้างชลประทานขนาดใหญ่ที่ แปด จัดประชุมชี้แจงราษฎร ตามแผนงานพื้นฐานด้านการส่งเสริมการเจริญเติบโต บนคุณภาพชีวิตที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม โครงการอ่างเก็บน้ำลำห้วยบอน อันเนื่องมาจากพระราชดำริ จังหวัดอุบลราชธานี วันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที นายวงพันธ์ วงสมุทร ผู้อำนวยการสำนักงานก่อสร้างชลประทานขนาดใหญ่ที่ แปด มอบหมายให้นายชรินทร์ บูรพันธ์ หัวหน้าฝ่ายก่อสร้างที่ สาม พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ จัดประชุมชี้แจงราษฎร ตามแผนงานพื้นฐานด้านการสร้างการเจริญเติบโต บนคุณภาพชีวิตที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ผลผลิตการจัดการน้ำชลประทาน ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ทั้งนี้ที่ประชุมมีมติเห็นด้วยกับแผนงานก่อสร้างระบบส่งน้ำและอาคารประกอบ พร้อมส่วนประกอบอื่น โครงการอ่างเก็บน้ำลำห้วยบอนอันเนื่องมาจากพระราชดำริ ท้องที่ตำบลโซง อำเภอน้ำยืน จังหวัดอุบลราชธานี ทั้งนี้สำนักงานก่อสร้างชลประทานขนาดใหญ่ที่ แปด ได้แจกหน้ากากอนามัยและปฏิบัติตามมาตรการการเฝ้าระวัง และเตรียมความพร้อมรองรับสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า และในวันที่ ยี่สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที นายวงพันธ์วงสมุทร ผู้อำนวยการสำนักงานก่อสร้างชลประทานขนาดใหญ่ที่ แปด มอบหมายให้นายสราวุธ จีรฉัตรเจริญ ตำแหน่งนายช่างโยธาปฏิบัติงาน พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ฝ่ายก่อสร้างที่ สาม จัดประชุมชี้แจงราษฎร ตามแผนพื้นฐานการสร้างการเจริญเติบโต บนคุณภาพชีวิตที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ผลผลิตการจัดการน้ำชลประทาน ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยมีนายทองอิน ศรีหาบุตร นายกเทศมนตรีตำบลศรีวิเชียร เป็นประธานการประชุม และมีราษฎรเข้าร่วมประชุมจำนวน หกสิบสาม คน ณ ห้องประชุมเทศบาลตำบลศรีวิเชียร อำเภอน้ำยืน จังหวัดอุบลราชธานี ทั้งนี้ที่ประชุมมีมติเห็นด้วยกับแผนงานก่อสร้างระบบส่งน้ำและอาคารประกอบ พร้อมส่วนประกอบอื่น โครงการอ่างเก็บน้ำลำห้วยบอน อันเนื่องมาจากพระราชดำริ ท้องที่ตำบลศรีวิเชียร อำเภอน้ำยืน จังหวัดอุบลราชธานี สำนักงานก่อสร้างชลประทานขนาดใหญ่ที่หนึ่ง ลงพื้นที่ดูงานก่อสร้าง งานอาคารรับน้ำและประชุมแก้ไขแบบ โครงการเพิ่มปริมาณน้ำในอ่างเก็บน้ำเขื่อนแม่กวงอุดมธารา จังหวัดเชียงใหม่ วันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที นายจิตรพลรอดพลอย ผู้อำนวยการสำนักงานก่อสร้างชลประทานขนาดใหญ่ที่หนึ่ง พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ส่วนวิศวกรรม สำนักพัฒนาแหล่งน้ำขนาดใหญ่ เจ้าหน้าที่สำนักออกแบบวิศวกรรมและสถาปัตยกรรม คณะกรรมการตรวจการจ้าง กลุ่มบริษัทที่ปรึกษา และผู้รับจ้าง ลงพื้นที่ดูงานก่อสร้างอาคารรับน้ำ และประชุมแก้ไขแบบอาคารรับน้ำ งานจ้างก่อสร้างอุโมงค์ส่งน้ำและอาคารประกอบ พร้อมส่วนประกอบอื่น อุโมงค์ส่งน้ำช่วงแม่งัด แม่กวง สัญญาที่หนึ่ง โครงการเพิ่มปริมาณน้ำในอ่างเก็บน้ำเขื่อนแม่กวงอุดมธารา จังหวัดเชียงใหม่ เพื่อให้การดำเนินการก่อสร้างแล้วเสร็จตามวัตถุประสงค์ และเป็นไปตามเงื่อนไขสัญญา ณ ห้องประชุมสำนักงานก่อสร้างชลประทานขนาดใหญ่ที่หนึ่ง ตำบลสันโป่ง อำเภอแม่ริม จังหวัดเชียงใหม่ สำนักงานก่อสร้างชลประทานขนาดใหญ่ที่หนึ่ง เข้าร่วมประชุมรับฟังความคิดเห็นและการมีส่วนได้ส่วนเสีย เพื่อก่อสร้างโครงการเพิ่มปริมาณน้ำในอ่างเก็บน้ำเขื่อนแม่กวงอุดมธาราจังหวัดเชียงใหม่ วันที่ ยี่สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที นายจิตรพลรอดพลอย ผู้อำนวยการสำนักงานก่อสร้างชลประทานขนาดใหญ่ที่หนึ่ง มอบหมายให้นายณัฐสิทธิ์พิรมไก่พัก หัวหน้าฝ่ายวิศวกรรมและนายกิติศักดิ์ศรีวิชัย หัวหน้างานวิศวกรรมบริหาร เข้าร่วมประชุมโครงการประชุมรับฟังความคิดเห็น และการมีส่วนได้ส่วนเสียของหน่วยงานต่างๆ ชุมชนที่เกี่ยวข้อง และประชาชน กรณีเพิกถอนพื้นที่อุทยานแห่งชาติศรีลานนาบางส่วน เพื่อก่อสร้างโครงการเพิ่มปริมาณน้ำในอ่างเก็บน้ำเขื่อนแม่กวงอุดมธารา จังหวัดเชียงใหม่ให้เป็นไปตามพระราชบัญญัติอุทยานแห่งชาติ พอศสองพันห้าร้อยหกสิบสอง โดยมีนายอิสเลศสิทธิโรจนกุล ผู้อำนวยการสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ สิบหก เป็นประธานการประชุม ณ ที่ทำการอุทยานแห่งชาติศรีลานนา ตำบลบ้านเป้า อำเภอแม่แตง จังหวัดเชียงใหม่ สำนักงานก่อสร้างชลประทานขนาดใหญ่ที่สาม ลงพื้นที่ตรวจสอบทรัพย์สิน พื้นที่หัวงานประตูระบายน้ำ และสถานีสูบน้ำหนองสองห้อง วันที่ ยี่สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา เก้านาฬิกา นายอภิชาติชุมนุมมณี ผู้อำนวยการสำนักงานก่อสร้างชลประทานขนาดใหญ่ที่สาม มอบหมายให้นายนพดลทาสีแก้ว วิศวกรโยธาปฏิบัติการ ฝ่ายก่อสร้างที่สาม ร่วมกับคณะอนุกรรมการตรวจสอบทรัพย์สิน พื้นที่หัวงานประตูระบายน้ำ และสถานีสูบน้ำหนองสองห้อง โดยผู้ถือกรรมสิทธิ์ที่ดิน ขอให้กรมชลประทานเร่งรัดการจ่ายที่ดิน และค่ารื้อย้าย เนื่องจากมีความเดือดร้อนเสียโอกาสในการทำการเกษตรในอนาคต ต่อมาเวลา สิบนาฬิกา นายอภิชาติชุมนุมมณี ผู้อำนวยการสำนักงานก่อสร้างชลประทานขนาดใหญ่ที่สาม พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ฝ่ายก่อสร้างโครงการประตูระบายน้ำลำน้ำพุงน้ำก่ำ อันเนื่องมาจากพระราชดำริจังหวัดสกลนคร ให้การต้อนรับนายไพจิตรศรีวรขาน ประธานคณะกรรมาธิการการปกครอง พร้อมคณะลงพื้นที่ศึกษาดูงานเกี่ยวกับการบริหารงานกลุ่มจังหวัดภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน ลงพื้นที่ศึกษาดูงานเกี่ยวกับการบริหารงานกลุ่มจังหวัดภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน การบริหารจัดการลุ่มน้ำก่ำและการดำเนินโครงการประตูระบายน้ำลำน้ำพุงน้ำก่ำ อันเนื่องมาจากพระราชดำริ เพื่อบรรเทาปัญหาอุทกภัยและปัญหาภัยแล้งอย่างยั่งยืน สำนักงานก่อสร้างชลประทานขนาดใหญ่ที่หนึ่งเข้าพบนายอำเภอสบเมย จังหวัดแม่ฮ่องสอน เพื่อรายงานผลการดำเนินงาน โครงการเพิ่มปริมาณน้ำต้นทุนเขื่อนภูมิพล จังหวัดแม่ฮ่องสอน วันที่ ยี่สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา สิบเอ็ด นาฬิกา นายจิตรพลรอดพลอย ผู้อำนวยการสำนักงานก่อสร้างชลประทานขนาดใหญ่ที่หนึ่ง มอบหมายให้นายอัสดางเครือวัน หัวหน้าฝ่ายก่อสร้างที่หนึ่งและเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง เข้าพบผู้แทนนายอำเภอสบเมย นายธนวัฒน์คงศิริ ปลัดนายอำเภอกลุ่มงานความมั่นคง เพื่อรายงานแผนการดำเนินงานโครงการเพิ่มปริมาณน้ำต้นทุนเขื่อนภูมิพล จังหวัดแม่ฮ่องสอน ณ ที่ทำการอำเภอสบเมย จังหวัดแม่ฮ่องสอน สำนักงานก่อสร้างชลประทานขนาดใหญ่ที่หนึ่ง มอบชุดตรวจ เอ ที เค จำนวน สองร้อย ชุด ให้กับประชาชนในพื้นที่ตำบลบ้านเป้า อำเภอแม่แตง จังหวัดเชียงใหม่ วันที่ ยี่สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายจิตรพลรอดพลอย ผู้อำนวยการสำนักงานก่อสร้างชลประทานขนาดใหญ่ที่หนึ่ง มอบหมายให้นายอัสดางเครือวัน หัวหน้าฝ่ายก่อสร้างที่หนึ่ง มอบชุดตรวจ เอ ที เค จำนวน สองร้อย ชุด ที่ได้รับการสนับสนุนจากผู้รับจ้าง งานก่อสร้างอุโมงค์ส่งน้ำช่วงแม่แตง แม่งัด แม่กวง โครงการเพิ่มปริมาณน้ำในอ่างเก็บน้ำเขื่อนแม่กวงอุดมธารา จังหวัดเชียงใหม่ เพื่อเป็นการควบคุมและป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ให้กับประชาชนในพื้นที่ตำบลบ้านเป้า โดยมีผู้นำชุมชนตำบลบ้านเป้าเป็นผู้รับมอบ ณ ที่ทำการกำนันตำบลบ้านเป้า อำเภอแม่แตง จังหวัดเชียงใหม่ สำนักงานก่อสร้างชลประทานขนาดใหญ่ที่ เก้า ประชุมติดตามความก้าวหน้า การตรวจรับจ้างงานก่อสร้าง สถานีสูบน้ำประตูระบายน้ำบางขนาก พร้อมอาคารประกอบ จังหวัดฉะเชิงเทรา วันที่ ยี่สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายธรรมนูญอินนุช ผู้อำนวยการสำนักงานก่อสร้างชลประทานขนาดใหญ่ที่ เก้า เป็นประธานในการประชุมติดตามความก้าวหน้า การตรวจรับงานจ้างก่อสร้างสถานีสูบน้ำและประตูระบายน้ำบางขนาก พร้อมอาคารประกอบ จังหวัดฉะเชิงเทรา ร่วมกับคณะกรรมการตรวจการจ้าง ผู้ควบคุมงาน และเจ้าหน้าที่จากบริษัทกฤษฎากร คอนสตรัคชั่น จำกัด ณ ห้องประชุมสำนักงานชั่วคราว ตำบลบางขนาก อำเภอบางน้ำเปรี้ยว จังหวัดฉะเชิงเทรา